วิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการ ถ้าหากผู้ใช้งานพบปัญหาในการใช้งาน หรือต้องการสอบถามรายละเอียดต่างๆ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชัน Droprich โดยเจ้าหน้าที่จะให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกาค่ะ วิธีการให้ผู้ใช้งานไปที่เมนูบัญชี เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง เลือกติดต่อเรา จากนั้นกด Message Us ระบบจะแสดงช่องทางที่ต้องการดังนี้ บัญชี Affiliate ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลบัญชีผู้ใช้งาน การแก้ไขบัญชี การยืนยันตัวตนต่างๆ สั่งซื้อสินค้า ติดต่อเกี่ยวกับข้อมูลสินค้า การสั่งซื้อสินค้า และสถานะการจัดส่งสินค้า โบนัส Affiliate ติดต่อเกี่ยวกับการถอนและ Olist Point Reward ติดต่อเกี่ยวกับการทำกิจกรรม และการได้รับรางวัลจากการร่วมกิจกรรมต่างๆ ผู้ใช้งานสปป.ลาว สำหรับผู้ใช้งานสัญชาติลาว สามารถแจ้งปัญหาและสอบถามได้ทุกคำถามในช่องทางนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเลือกช่องทางแล้ว ให้ผู้ใช้งานแจ้งปัญหาหรือคำถามให้ครบถ้วน พร้อมกับแจ้งชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลให้ถูกต้อง ผู้ใช้งานยังสามารถแนบไฟล์เอกสาร ไฟล์รูปภาพ หรือทำการถ่ายรูปโดยการกดปุ่มนี้ได้อีกด้วย เพื่อความรวดเร็วในการให้บริการ ผู้ใช้งานควรเลือกช่องทางพร้อมกับแจ้งรายละเอียดให้ครบถ้วนและถูกต้องกันด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางดังนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ